สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่กับเกมที่เราคุ้นเคยของช่องเรานะครับผมก็คือเกมที่ทำให้ผมเนี่ยมีฐานคนดูนะครับผมสำหรับช่องผมนะก็คือเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมก็ผมก็ไม่ได้อัดคลิปนี้นานนานเลยนะก็คลิปนี้ถ้าผมจำไม่ผิดอ่าไม่ใช่คลิปนี้ดิถ้า One Punch Man ที่ผมจำไม่ผิดก็ อัดล่าสุดก็คือคลิปสุ่มราชาฮาเลลึก ยู อาร์ นะครับเออคือผมไม่ได้ลงคลิปนานแค่ไหนอ่ะอ่ะจนแบบผมไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์มาจากคลิปสุ่มเด็ก ยู อาร์ เนาะเออเขาถามผมว่าว่าผมเนี่ยขายรหัสไหมซึ่งผมคิดว่าที่เขาคอมเมนต์แบบนั้นน่ะเขาคงคิดว่าผมเนี่ยเลิกเล่นไปแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับ One Punch Man ลงในช่องแบบนานมากนะเออซึ่งผมจะตอบว่าแบบถ้าถ้าเขาได้มาดูคลิปนี้นะผมจะตอบว่าผมยังไม่เลิกเล่นนะครับผมยังเล่นอยู่แต่แค่ไม่ได้อัดคลิปลงแล้วก็ไม่ได้เล่นแบบจริงจังจริงจังแบบจริงจังเหมือนเมื่อก่อนที่แบบเข้ามาเล่นแบบฟาร์มเพชรแบบต้นเดือนก็หมื่นกว่าเพชรกลางเดือนก็หมื่นกว่าเพชรแบบเนี้ยอ่ะดูดิผมไม่ได้เล่นจริงจังขนาดไหนปกติถ้าเป็นตอนเนี้ยเพชรผมน่าจะมีประมาณ เก้าพัน เกือบหมื่นแล้วละตอนนี้เพชรผมมีแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับผมเออผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยผมเล่น One Punch Man แค่แบบเข้ามาฟาร์มภารกิจรายวัน quest รายวันแล้วก็มาฟาร์มเอาเพชรเฉยๆเพื่อที่จะซื้อตั๋วดำตอนต้นเดือนกับกลางเดือนนะครับเพื่อที่มาดองไว้ในการสุ่มตัวละครที่ผมอยากได้อะไรประมาณนี้คือผมแบบเล่นแบบนี้เลยปัจจุบันนะคือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมยังแบบมีเติมบ้างมีแบบเล่นทั้งวันทั้งคืนบ้างอะไรประมาณเนี้ยแต่ณปัจจุบันนี่คือผมเข้ามาเล่นแค่แบบช่วงเช้าก่อนไปเรียนเนาะเพราะผมเรียนสายแล้วก็ เข้ามาแล้วก็เข้ามาเล่นอีกทีก็คือตอนดึกก็คือฟาร์มรอบทุ่มเวลาหนึ่งทุ่มอ่ะเออเพราะว่าหนึ่งทุ่มเนี่ยมันจะให้รับช็อกโกแลตอ่าพลังงานนะครับผม อ่ารอบสุดท้ายของวันได้ผมก็เลยเข้ามาฟาร์มเวลานั้นเป็นอีกครั้งที่สองของวันก็คือทั้งวันเนี่ยผมเล่นอยู่แค่สองเวลาก็คือช่วงเช้าก่อนไปเรียนแล้วก็ อ่าช่วงทุ่มนะครับผมเล่นแค่นี้เลยนอกนั้นเวลานอกแทบไม่เล่นเลยถ้ามันไม่มีแบบกิจกรรมอะไรมาให้เล่นผมก็ไม่เล่นเลยนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต ไอ ดี ผมนะครับผมว่าที่ผมหายไปนานเนี่ย ไอ ดี ผมมีอะไรอัปเดตเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับก็เริ่มจากพลังรวมก่อนเลยซึ่งผมจำไม่ได้ว่าคลิปอัศวินเอ๊ะคลิปไอตอนที่ผมสุ่มราชาเลลึกเนี่ยพลังผมมีเท่าไหร่แต่ณปัจจุบันตอนนี้ผมมี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ล้านห้าแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสอง นะครับประมาณนี้นะซึ่งผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าตอนที่ผมสุ่มราชาเลลึกเนี่ยมัน มันมีเท่าไหร่นะก็ไม่รู้ว่าเพิ่มมาเยอะขนาดไหนเพิ่มมาน้อยประมาณไหนแบบเพิ่มมามากแบบมากแค่ไหนอ่ะเออนั่นแหละนะก็เดี๋ยวผมจบคลิปนี้เดี๋ยวผมเข้าไปย้อนดูอีกทีนะครับผมว่าพลังผมเนี่ยมันอัปเดตมามากแค่ไหนซึ่งถ้าความจริงเนี่ยปกติเนี่ยถ้าคนที่เล่นพร้อมๆผมเนี่ยตอนนี้เขาพลังสามร้อย สี่ร้อย สองร้อยกว่าล้านหมดละแต่ของผมยังไม่ถึงสองร้อยล้านนะเพราะว่าเนาะคนเรามันไม่ได้เล่นแบบจริงๆจังๆอะไรประมาณนี้มันไม่ได้แบบอัพพลังบ่อยไม่ได้อัพพลังเยอะเหมือนเมื่อก่อนที่แบบเมื่อก่อนผมแบบโอ้โหพลังผมนี่คือแบบติด top ประมาณสามสิบกว่าของเซิร์ฟอะเมื่อก่อนอะเคยนะแต่ตอนนี้ไม่ติดละตอนนี้ลงมาห้าสิบกว่าละนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้อัปเดตพลังนะส่วนใหญ่ก็เข้ามาฟาร์มเอาเพชรเฉยๆแล้วก็ทำภารกิจรายวันเฉยๆนะนะ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตตัวละครด้วยแล้วกันนะเพราะว่าตัวละครที่ผมลงคลิปมาให้แม่ล่าสุดก็เป็นราชาฮาริลึก ยู อาร์ นะตอนนี้ผมก็จะมาดูกันว่าเรามีตัวละครอะไรเพิ่มกันบ้างหลังจากสุ่มตัวละคร ราชาฮาริลึก ยู อาร์ มาแล้วนะก็จะมีอัปเดตเพิ่มมาสามตัวก็คือกาโร่ ยู อาร์ ที่เพิ่งเข้ามาเดือนนี้ มีด้วง ยู อาร์ แล้วก็อัศวินจักรกล ยู อาร์ นะครับก็สามตัวนี้ก็เป็นตัวที่เข้ามาในทีมผมตัวที่ผมไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนรู้หลังจากสุ่มราชาเลลึกเลยนะอ่าก็กาโร่ตอนนี้เป็นตัวละครที่พลังเยอะสุดในทีมผมละถ้าเป็นเมื่อก่อนจะเป็นแฟตเพราะว่าแฟตเนี่ยเมื่อก่อนมันเก่งแต่พอฟุบุกิเข้ามาพิกก็อตเข้ามาเนี่ยมันตก meta ละมันโดนบล็อกไล่โจมตีมันก็เลยไม่เก่งละนะพอกาโร่เข้ามาปุ๊บผมก็เลย ย่อยของแฟตทิ้งบางส่วนแล้วก็เอามาปั้นกาโร่แบบยับๆเลยนะแต่อาจจะไม่ได้พลังเยอะเวอร์วังอะไรขนาดนั้นเพราะว่าผมก็แบบยังเก็บของแบบผมไม่ได้ย่อยแฟตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงผมยังแบบมีเก็บบางอย่างไว้ให้มันอยู่นะเพราะว่ามันยังเอาไปเล่นแบบทีมบางทีมได้อยู่นะบางครั้งผมก็เอาแบบลงสลับกับโซนิกบ้างหรือว่าเอาใส่แบบนั่นแหละคือโซนิกกับแฟตอะผมเอาสลับกันนะจนกว่าผมจะได้โซนิก ยู อาร์ อีกร่างหนึ่งอะที่มันจะมาเดือนหน้าเอออันนั้นผมน่าจะไม่สลับละผมน่าจะแบบใส่โซนิกอันนั้นยาวเลยเพราะว่าผมต้องการตัว buff speed ที่ ดีกว่าโซนิก ยู อาร์ เนี่ยตัวเนี้ยเออนั่นแหละก็เราต้องรอเดือนหน้านะครับผมก็ผมก็จะมาอัปเดตตัวละครประมาณนี้นะครับผมว่าตัวละครผมเนี่ยมีตัวอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างก็มีสามตัวเนาะก็ปั้นไปประมาณนี้นะครับผมมีอาวุธสามดาวอุปกรณ์ห้าดาวทุกชิ้นนะครับผมอะไรประมาณนี้ เนี่ยนะครับผมอุปกรณ์ก็ไม่ต่างกันนะยกเว้นอุปกรณ์เฉพาะนะที่มีแต่กาโร่นะครับผมที่เป็นอาวุธสามดาวนั้นนั้นเป็นสองดาวหมดเลยนะครับผมผมก็จะขออัปเดตแค่คร่าวๆนะแค่นี้นะครับผมผมจะไม่พูดเยอะเหมือนแบบเหมือนกับคนรีวิว ไอ ดี นะเออซึ่งผมน่าจะกลับมารีวิว ไอ ดี ทีก็ได้สักสองร้อยล้านนะถ้าผมขยันทำนะครับผมนะถ้าผมดันไม่ติดนิสัยขี้เกียจอ่ะผมก็น่าจะทำให้อยู่แหละนะคือด้วยความที่ว่าแบบก่อนนั้นเนี่ยผมก็ว่างลงคลิปนะแต่ผมดันขี้เกียจทำไงผมเลยไม่ลงนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะอันนี้พูดจริงเลยคือถ้าผมขยันลงคลิปเนี่ยยังไงผมก็ทำคลิปลงได้นะก็ผมก็จะมา พี วี พี ให้ดูกันสักหนึ่งตาแล้วกันเนาะเพราะว่า ไหนๆก็ไม่ได้ทำคลิป พี วี พี นานละวันนี้ก็จะมาทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับก็ตอนนี้ไอ้เขตสุดท้ายที่สุดเนี่ยมันอัปเดตโหมดใหม่เข้ามาก็คือเนี่ยครับผมทำให้ ulti ตัวละครในทีมเราเนี่ยเป็นอาวุธสามดาวนะครับแล้วก็ทำให้ passive ตัวละครของทุกตัวเราเนี่ยในทีมเราเนี่ยที่เราจัดไว้อะเป็น passive สามนะครับก็คือมันดีนะสำหรับผมมันเป็นโหมดที่แบบผมรู้สึกว่ามันอัปเดตแบบนี้เข้ามามันก็ดีนะมันทำให้แบบคนที่ไม่มีแบบไม่มีทำ part สอง ไม่มีแบบตั๋วสุ่มอาวุธสามดาวให้ตัวละครตัวนั้นๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ลองเล่นเหมือนกับคนอื่นเขาที่เป็นสายเติมนะครับก็ถือว่าดีนะคือผมก็ชอบเหมือนกันเลยเพราะว่าบางตัวผมก็อยากได้อาวุธสามดาวแต่ผมแบบแบบอึดใจไว้เพื่อมาสุ่มตัวละครอีกตัวหนึ่งที่มันดีกว่าอย่างเงี้ยเออนั่นแหละนะครับมาเรามาหา พี พี กันดีกว่าซึ่งคนนี้ก็ อ่าพลังเขานำผมเกินไปนะ คนนี้ก็โอเคแต่เขามีซอมบี้แมนซึ่งผมไม่อยากเจอคนที่มีซอมบี้แมนสักเท่าไหร่นะครับ ก็รู้สึกว่าคนนี้น่าจะโอเคกว่านะ เออใช่คนนี้โอเคกว่าไป ถึงแม้ว่าพลังเขาจะห่างผมก็ช่างเถอะนะเพราะว่า One Punch Man หลังๆเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่พลังแล้วนะครับผมมันวัดกันที่ตัวละครที่เรามีแล้วก็ position ที่เราจัดนะครับผม ไป โซนนี้ผมเปิดก่อนเลยเพราะตรงข้ามเขาไม่มีตัววัด speed นะครับผมไปเลยห้าฝนสังหารไปหนึ่งทีปื้มโอ้โห damage โคตรเบาเพราะว่าคอเด็กเนาะเออนั่นแหละจากนั้นก็ด้วงเขาไล่โจมตีมาน่าจะเป็นเพราะไอ้ผล rune นั่นแหละ รู้สึกว่าผมไม่ได้ทำคลิปนะผมก็ยังพูดเยอะเหมือนเดิมนะแต่ก็ยังพูดไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิมนั่นแหละกาโร่เขาซัดมาก่อนนะครับผมน่าจะร้อยหกสิบสามล้านนะเออใช่น่าจะร้อยหกสิบกว่าล้านแล้วเพราะมันเป็นรายการไล่โจมตีเฉยแต่กาโร่ผมไม่สิเข้าไปโจมตีแบบเต็มๆไม่ได้ไล่โจมตีปื้บสามร้อยสี่สิบเจ็ดล้าน damage โอ้โหโคตรเบา ด้วยเขาเข้ามาไล่โจมตีหนึ่งที <coughs> โอ้โหระเบิดไปสำหรับ passive ฟุบุกิโอ้โหโซนิกผมติดโล่ไปละจากนั้นก็ คิงผมเข้ามา ulti หนึ่งทีเอื้อ คิงเขาเข้ามา ulti เหมือนกัน อือหือ บึ้ม บึ้มบัมซัมเบ้จากนั้นก็ด้วงเขาก็ไล่โจมตีมา ไม่ใช่ไล่โจมตีดิอันนี้โจมตีแบบเพื่อนตีของตัวเองเลย โอ้โหฝั่งตรงข้ามมันไม่โดนบล็อกการไล่โจมตีอ่ะแต่ผมโดนไง เอื้อโซนิกผมนอนไปแล้ว มันเสียเปรียบตรงนี้อ่ะผมไม่มีฟูบุกิอ่ะ แค่นั้นเลย คือผมไม่มีฟูบุกิบล็อกไล่โจมตีเขาอ่ะคิงมันก็ยังเล่นได้อ่ะแต่ถ้าสมมติว่าแบบมีฟูบุกิยังไงคิงมันก็เล่นไม่ได้แล้วไงอืมนั่นแหละก็ตามนั้นอ่ะเนาะไม่แบบผมไม่ได้คิดจะส่งฟูบุกิตั้งแต่แรกไง เพราะว่า อ่าสายฟรีอ่ะตัวตั๋วมันจำกัดอ่ะมันไม่ได้มีแบบเออสุลต่านเงี้ยตั๋วแบบพอสุ่มทุกตัวเงี้ย <laughs> เออนั่นแหละอ่าแต่กับว่าได้ผมเข้าไปไล่โจมตีให้ไล่โจมตีแบบไอ้โจมตีปกติโจมตีปกติแบบไอ้โจมตีแบบแบบเออไม่ใช่ไล่โจมตีอ่ะง่ายๆแต่กับว่าเด็กเขาก็เข้ามาต่อโอ้โหไม่ได้พากนานพากมั่วซั่วเลยโอ้โห พอมันมีโหมดที่ทำให้คิง part สองนี่คือไล่โจมตียับยับเลยนะ ฟูบุกิเข้ามาไล่โจมตีต่อ โอ้โหผมเสียเปรียบเขาจัดเลยทั้งพลังทั้ง ตัวละครเนี่ยเห็นไหม <laughs> ผมรู้บอกไงว่าพลังมันไม่ได้เกี่ยวนะมันเกี่ยวกับตัวละครด้วยนะดูดิถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีฟูบุกิผมไม่โดนบล็อกการไล่โจมตีอ่ะยังไงคิงผมก็พากาโร่ไล่โจมตีได้สองรอบนะ แต่นี้คืออืมนั่นแหละก็ตามนั้นนะนะ ตัวละครเราเสียเปรียบแค่ตัวเดียวอ่ะ ก็ทำให้ทีมเราแพ้ไป เกือบประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ โดนผมเข้าไปไล่โจมตีต่อ เราก็สิบล้าน damage จากนั้นฟูบุกิเขาลงโจมตีมา <coughs> โอ้สวินจากลผมนอนอย่างเดียวเลย โอ้แล้วฟันแถวกลางซะด้วยมึงก็ตายดิสวินจากลเออโดนสะท้อนตาย โอเคฟุบอุ้ยแถวล่างตายสองเรียบร้อยสวยงามแล้วก็เข้าไปฟันแถวกลางตัวเองก็จะตายเองนะครับผมโอเครอบนี้ไม่ตายว่าเป็นการไล่โจมตีนะ เออ <laughs> สาเหตุที่ผมบอกว่ามันตายเองเพราะว่ามันเป็นโจมตีกาโร่มันก็โดนสะท้อนตายนะครับ <laughs> เนี่ยมันก็จะโดนสะท้อนตายเองนะสำหรับไอ้อัศวินจักรกลเนี่ยก็คือมันแพ้ทางกาโร่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ กาโร่เนี่ยมันแก้ทางตัวตายเกิดได้โคตรดีนะ เออเพราะว่าแบบมันมีสะท้อนไงคือมันเกิดมามันก็ตีมันก็โดนสะท้อนตายนะครับผมเดี๋ยวมันเกิดมามันก็ตีเดี๋ยวมันก็โดนสะท้อนตายใหม่ นะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะเออแต่ตอนนี้พีผมก็ไม่ได้เสียเปรียบมากเพราะว่าผู้เกียรติเขาตายไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก็จะเข้าสู่เทือนที่สองละกบเหล็กตีธรรมดามาเพราะลูกไฟไม่มี มาเข้าสู่เทือนที่สอง กาโร่ผมเปิดก่อนว่ากาโร่ผมไว ปาบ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  เท่าไหร่สองร้อยหกสิบเก้าล้าน damage กับบอลเหล็กเขานอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ ฝั่งตรงข้ามจากนั้นก็ดวงเขาเข้ามาซัดแถวกลางหนึ่งทีคิงผมนอนเรียบร้อยจากนั้นก็สวินตะกงเข้าไปฟันไล่โจมตีอันนี้น่าจะไม่โดนสะท้อนไหม โอเคไม่โดนจริงด้วยจากนั้นโอ้น่าจะตายเพราะกาโร่ต่อย <coughs> เรียบร้อยลงไปนอนอีกแล้ว จากนั้นก็ดวงเขาก็ไล่โจมตีมา ด้วงเขาเหลือกี่ชีวิตวะ โอ้เดี๋ยวผมเข้าไปไล่ต่อจากนั้นคิงอ่ะคิงเขาตายแล้วเรียบร้อยโอเค วัดกันที่กาโร่ล้วนๆเลย เอือสิจักรกลผมมันจะกลายเป็นสัมภเวสีคืนชีพ มันจะตายเกิดวนเวียนแบบเนี้ยอ่ะดูดีนะ ฟืบตายเดี๋ยวตายนะดูตายเกิดใหม่เข้ามาฟัน แล้วเดี๋ยวมันจะตายอีกรอบ ตายเข้ามาฟัน เนี่ย อัศวินจักรกลมันแพ้ทางกาโร่โคตรเลยเอื้อตายแล้วก็มาฟันใหม่ แล้วก็ตายโอ้เรียบร้อยไม่เกิดใหม่แล้วโควต้าตายเกิดหมดเรียบร้อยจากนั้นดวงเข้ามาต่อยกาโร่ผม <coughs> แล้วก็ด้วงเขาก็เข้ามาต่อยกาโร่ผมอีกทีไอ้ยังด้วงเปิดก่อน อ่าสุดท้ายมันก็ไปวัดกันที่กาโร่เนาะ meta เนี่ยเออถ้าใครที่เล่นพันแมนอยู่ก็จะรู้ดีนะ <laughs> ว่า สุดท้ายมันก็วัดกันที่กาโร่หก turn อยู่ดีนะครับ นี่นะครับผมวันนี้ผมดูจนผมจะหลับแล้วนะ ผมแบบผมสามารถนอนรอได้เลยอ่ะเนี่ยมันยังไม่เข้า turn หกเลยนะ ดูนะ อ่าเข้า turn หกเรียบร้อย ดู ดูมันทำ อืม ให้ดูฝั่งตรงข้ามเหลือสองตัว ก็คือถ้ากาโร่เคยติดโล่มาตาก่อนก็เท่ากับแพ้เลยมั้ง ไม่มั่วไม่รู้อ่ะอันนี้ผมจำถ้าถ้าผมเดาไม่ผิดนะถ้ากาโร่เคยติดโล่มาตาก่อนเท่ากับแพ้เลยนะผมว่า อ่ะ อ่ะ ด้วงมันก็ยังไม่ตายนะดูนะด้วงฝั่งตรงข้ามมันยังไม่ตายเลยนะ น่าจะเหลือคูณหนึ่งมั้ง น่าจะเหลืออีกหนึ่งชีวิตแต่ผมว่าด้วงฝั่งตรงข้าม อ่าใช่นี่เหลือหนึ่งจริงๆอะ อืม อืม เมตากาโร่จริงๆว่ะ อ่ะ มันก็ตีมาอ่ะมันกาโร่ผมก็ไม่ตาย อ่ะ น่ะเห็นไหมเดือนที่เจ็ดวัดกันที่กาโร่ อ่ะเรียบร้อยเห็นไหม <laughs> คือนั่งดูมาตั้งนานสุดท้ายก็วัดกันที่กาโร่อยู่ดีนะครับ เมตาเนี้ยเป็นแบบนี้จริงๆนะเออ นะครับผมนะก็คลิปนี้นะครับผมก็มีแค่นี้แล้วกันนะครับผมผมก็มาอัปเดตไอดีผมแค่นี้เนาะเออคือเหมือนให้ทุกคนรู้เฉยๆว่าผมเนี่ยยังไม่เลิกเล่นยังไม่ขายไอดีนะครับผมนะก็ใครที่ติดตามช่องผมอยู่นะแล้วก็แบบรอให้ผมลงคลิป One Punch Man อยู่ก็ติดตามต่อไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าผมน่ะคิดว่าผมน่าจะกลับมาลงคลิปนะครับผมแต่อาจจะไม่ลงคลิปบ่อยเหมือนเมื่อก่อนเนาะอาจจะมาลงแค่แบบเดือนนึงก็อาจจะลงสักคลิปสองคลิปประมาณนี้นะครับผมเพื่อให้ไม่ให้ช่องผมเนี่ยมันดูแบบอ้างว้างเกินไปเนาะก็ผมรู้นะว่าแบบ แบบผ่านแฟนคลับผ่านคนดูผมเนี่ยมันมาจาก One Punch Man นะครับผมซึ่งคลิป One Punch Man ส่วนใหญ่ผมเนี่ยคนดูแบบหลักพันเนี่ยคือมันขึ้นหลักพันเนี่ยเป็นคลิปคือเป็นเกมที่รู้สึกว่าผมอัดแล้วมันขึ้นวิวหลักพันได้ง่ายมากนะครับเออแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้เนี่ยคนดูผมมันจะยังขึ้นประมาณนั้นอยู่หรือเปล่าเพราะว่า One Punch Man ตอนนั้นนะเป็นช่วงบูมของ One Punch Man มากแต่ตอนนี้ One Punch Man มัน ถ้ามันจะกลับมาบูมจริงๆมันก็จะเป็นช่วงที่แบบ อ่า ยู อาร์ บวกเข้ามาเนาะเพราะว่า ยู อาร์ บวกเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่มาจากซีซั่นสามโดยตรงเลยซึ่งมันมีการย้อมแมวแน่นอนนะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีมากนะตอนนั้นผมคิดว่าเกม One Punch Man เนี่ยน่าจะกลับมา บูมอีกรอบหนึ่งนะครับผมถ้าซีซั่นสามถ้ามันเอาตัวละครซีซั่นสามเข้ามานะเพราะว่าตัวละครในซีซั่นสามของ One Punch Man เนี่ยมีตัวละครหลายตัวมากที่น่าสนใจ ที่แบบเท่ๆน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับก็ ผมคิดว่า One Punch Man น่าจะกลับมาคนเล่นเยอะน่าจะช่วงนั้นนะผมคิดว่านะครับเพราะว่า มันเป็นช่วงที่แบบ คือคนมันเลิกเล่น One Punch Man ไปในช่วงที่แบบมันย้อมแมวไงแล้วคนมันไม่ชอบนะครับผมมันก็เลยเลิกเล่นกันไปหลายคนอยู่เนาะแต่พอซีซั่นสามพอซีซั่นสามมาผมรับประกันได้เลยว่า น่าจะคนเล่นเยอะมากขึ้นสำหรับ One Punch Man น่าจะกลับมาคนเล่นเยอะเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เป็นแค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นแรงใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็อย่าเพิ่งเลิกติดตามผมหรือว่าอย่าเพิ่งทิ้งผมนะครับนะก็ผมก็จะพยายามกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมละนะสำหรับ One Punch Man นะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าหลายๆคนนะอาจจะอยากดูผมเล่น One Punch Man อยู่นะ <laughs> นั่นแหละนะครับเพราะว่าคนติดตามผมส่วนใหญ่ก็มาจาก One Punch Man นะเนาะเออนะผมก็จะพยายามกลับมาทำคลิป One Punch Man มาก ลงบ้างแล้วนะครับแต่อาจจะไม่เท่าเมื่อก่อนแต่ก็จะพยายามลงบ้างแล้วนะโอเคนะครับผมไว้ติดตามชมนะครับว่าคลิป One Punch Man ต่อไปผมเนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็ รอติดตามชมได้เลยนะครับโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม